ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
ลัคนาราศีเมษนะครับ จันทร์ที่ 28 มีนาคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 3 มีนาคม 28 29 30 31 1 2 3 เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีเมษนั้น ดาวศุกร์ได้ขยับมาอยู่กับดาวพฤหัส แล้วอยู่ในภพลาภะที่ในภาษาโหราศาสตร์เขาเรียกว่าโยกหลัง ประกอบกับราหูก็ได้ย้ายมาทับลัคนาราศีเมษเป็นที่เรียบร้อยแล้วอยู่กับดาวเกตอยู่กับดาวมนุษย์ยู ถ้าดูตามนี้แล้วสงสัยชาวลัคนาราศีเมษจะเริ่มค่อยๆมีการเปลี่ยนแปลงในชะตาชีวิตไม่น้อยทีเดียว และดาวที่ลอยอยู่ในภพที่10ได้ตำแหน่งเป็นปัญจมหาบุรุษโยคเป็นเกษตราธิบดี เป็น องค์เกณฑ์นั่นก็คือมีดาวเสาร์กับดาวอังคารลอยอยู่ในเรือนการงานนะครับ ต้องบอกแบบนี้ว่าชาวลัคนาราศีเมษในสัปดาห์หน้านี้วันจันทร์และวันอังคารเป็น2วันที่คุณจะต้องใช้จิต ใช้สมาธิอย่างมากทีเดียวในการคิดหรือทำอะไร หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผลงานหรือว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณจะต้องตั้งใจทำกับมันมากๆจันทร์อังคารพุธเป็น3วันแห่งการทุ่มเทที่ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งดูแล้วจะเป็นเรื่องงานนั่นแหละนะครับแล้วก็จะต้องใช้ความมานะพยายามอย่างมากทีเดียว หรืออาจจะมีการเดินทางสั้นๆก็ได้ในช่วงวันพุธ วันพฤหัสเป็นวันที่ไม่ดีนะครับเป็นวันที่คุณจะต้องระมัดระวัง ทำอะไรด้วยความรอบคอบนะครับพอมาถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็แฮปปี้ชิวๆฉะนั้นถ้าดูตามนี้แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีแค่วันพฤหัสวันเดียวเท่านั้นแหละที่ไม่ค่อยดี นะครับนอกนั้นแล้วก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี การงานก็จะมีความ เจริญก้าวหน้าไปในทิศทางที่น่าพึงพอใจคือไม่ใช่อะไรหรอกเรื่องของเรื่องคือดาวอังคารดาวเจ้าเรือนลัคนาของคุณน่ะ มันน่ะไปอยู่ในเรือนก็เรียกว่าภพลอยกลางฟ้าไปได้ตำแหน่งมหาอุดไงแล้วก็ไปอยู่ในเรือนการงาน เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีเมษจะขมีขมันขยันขันแข็งในเรื่องของการงานอย่างมากทีเดียวนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินนั้นดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ในภพลาภะในภาษาโหราศาสตร์เขาเรียกกระดุมพระไปเป็นลาภะ อยู่กับดาวพฤหัสแสดงว่าการเงินการทองก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะน่าจะมีรายได้เข้ามาหลายทางมีรายได้เข้ามาตลอดแต่ศุกร์ก็ไปอยู่ในเรือนของราหูซึ่งราหูก็ไปทับลัคนาของคุณก็แปลความหมายว่าบางทีได้มาเสร็จเราก็มีโปรเจกต์มีไอ้นู่นไอ้นี่อยากจะใช้มันพอดีนั่นแหละ นะครับก็ว่ากันไปมีเข้ามาให้ใช้ก็ไม่เป็นไรหรอกแต่เอาเป็นว่าเงินไม่ขาดมือก็แล้วกัน ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนั้นดาวเจ้าเรือนความรักก็คือดาวศุกร์ดาวศุกร์ไปอยู่กับดาวพฤหัสอยู่ในเรือนลาภะ เนื้อหอมนะครับจะมีคนมาชอบพอมาถูกใจและมีโอกาสที่จะเป็นคนที่ดีด้วย นะมีโอกาสคนที่มีโปรไฟล์ดีๆมาชอบพอมาถูกใจคุณก็ถูกใจเขาเขาก็ถูกใจคุณ นะครับแล้วก็วันที่โดดเด่นในเรื่องของความรักจะมีอยู่2วันนั่นก็คือในวันจันทร์ ที่28มีนาคมแล้วก็วันที่1เมษายนวันศุกร์นะ ส่วนคนที่มีคู่หรือมีครอบครัวอยู่แล้วดาวเจ้าเรือนคู่ครองมาเป็นลาภะอยู่กับดาวพฤหัสสงสัยคู่จะนำโชคนำลาภมาให้แน่ๆนะไปเดินที่ไหนให้แฟนหยิบลอตเตอรี่ให้สัก 2-3 คู่สินะน่าจะนำโชคมาให้แหละโชคดีจ้า
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master Ming 6666